นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กลับมาเด้อยังรอหูบ่นอคนทางนี้คิดฮอดยังจำอ้อมแขนห้อยกอดเจ้าได้เสมอ
ตำบลชุมแสงต้องเปลี่ยนแปลง
กลับมาเด้
ถึงเวลาต้องไปต่อนายพดุงเกียรติสุ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
นี้ใจ
พิษว่าที่ผู้สมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสง
ขาดแล้ว ย้อนหักเจ้าเบิด
หมู่ 14 อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์คิดดีทำดี
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ปลอดภัย ไร้โควิด ให้โอกาสคนทำดี ให้โอกาสนายพดุงเกียรติสุพิษขอเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้อง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ชาวตำบลชุมแสง เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสง นายพดุงเกียรติสุพิษพร้อมเป็นปากเป็นเสียงให้พ่อแม่พี่น้อง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เลือกตั้งอบต.ปีนี้ โปรดเลือกนายพดุงเกียรติสุพิษนายพดุงเกียรติสุพิษนายพดุงเกียรติสุพิษนะครับ
อ้อมกอดของเจ้าในมือนั้นอายยังจะมาได้ต่อสมือนี้กลับมาเถอะนะคนดีหัวใจอายนี่ยังคอยท่ากลับมาหากันสลากลับมาหากันคือเก่าหูบ่หัวใจอายปวดร้าวถ้าบ่มีเจ้าอายอยู่บ่ได้